เมื่อวานนะครับ ก็ได้มาลงตะข่ายนะครับ อ่าบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ บริเวณที่ใส่ตะข่ายครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ซึ่งก่อหญ้านะครับ ก็ได้ไหลเข้ามานะครับ ติด ตะข่ายเลยนะครับ ติดตะข่ายที่ผมใส่ไว้นะครับ อาจจะลำบากนะครับในการ ถ่ายทำนะครับ เพราะว่า มาคนเดียวครับ รู้สึกว่านะครับ หญ้าตรงนี้นะครับ จะข้ามเชือกที่ผมกั้นนะครับ ข้ามออกมา ข้ามเข้ามา ในบริเวณตรงนี้นะครับ ครับหลังจากนะครับ เก็บตะข่ายมาครับ เกือบจะหมดนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าข้างหน้านะครับจะมีตัวให้เห็นนะครับหนึ่งแต้มนั่นนะครับ ครับที่กำลังร้อยนี่นะครับ เป็นปลานิลนะครับ ขนาดไส้ประมาณสัก กิโลถ้าจะได้ครับ เพราะว่าแน่งหรือว่าตะข่ายที่ผมลงเนี่ยนี่ก็ เป็นตะข่ายเบอร์สิบสี่นะครับ นะครับที่กำลังร้อยนะครับ หนึ่งแต้มแล้วนะครับ หลังจากที่ ดูอวนนะครับ หรือว่าดูตะไคร่นะครับ ได้สองเคียนะครับ ก็ผลงานนะครับวันนี้นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ใส่ กิโลสองกิโลเลยนะครับ นั่นเลยนะครับ สำหรับเจ้านี้นะครับที่อ่างห้วยน่านนะครับ ยังเหลือนะครับเหลืออีกหนึ่ง ยังเหลืออีกหนึ่งเคียนะครับคือตรงนี้นะครับเป็น เบอร์สิบสี่เหมือนกันนะครับ ลองติดตามดูครับว่า อ่า ตะไคร้ตรงนี้ครับจะได้แหมกี่แต้มนะครับซึ่งตรงนี้ได้อยู่ทั้งหมดอยู่ตะไคร้ที่ผ่านมานะครับได้อยู่ทั้งหมด ได้ห้าแต้มนะครับทั้งหมดได้ห้าแต้มนะครับตัว คงจะประมาณตัวกิโลนะครับกิโล เกือบสองโลเลยนะครับ แต่ละตัวนะครับเกือบสองโลนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบดูครับนะครับตอนจะกลับนะครับจะเทียบดูว่า กับกระติกน้ำนะครับกระติกน้ำห้าลิตรนี่ครับหกลิตรนี่นะครับ ปลาปลานิล แต่ตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับผมจะขึ้นหยองวางนะครับผมจะขึ้นวางนะครับ นะครับ หลังจากเก็บอวนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหรือว่าเก็บตะไคร่นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับลองมาตามดูนะครับว่าวันนี้จะได้ทั้งหมดกี่แต้มนะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ แต่อุปสรรคนะครับก็คือ ตรงนี้นะครับเริ่มไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เริ่มไหลเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็เอาเชือกไป กั้นไว้แล้วนะครับเพื่อบ่ให้มันขยับเข้ามาใกล้กว่านี้นะครับ แต่จะอยู่ได้นานขนาดไหนก็ยังบ่ฮู้นะครับ แต่สำหรับวันนี้ถือว่าคุ้มนะครับคุ้มแบบสุดๆเลยนะครับ จะเปรียบเทียบให้นะครับว่า วางนี่คือกระติกนะครับกระติกหกลิตรนะครับ ใส่กับงามนะครับ แต้มที่สองนะครับ แต้มสามครับ ออกจะปลดยากเลยนะครับ เพราะว่าปลามันตัวใหญ่นะครับ ยากปลดยาก ยากเหลือเกิน โอ้ยยากมากเลย ยากมากครับ ผลงานครับวันนี้ครับ คุ้มครับคุ้มวันนี้ อ่าเรามาติดตามดูนะครับว่า อ่าสำหรับ หมายนี้นะครับ จะได้ทั้งหมด กี่กิโลนะครับ ลองติดตามมาดูที่บ้านนะครับว่าวันนี้นะครับ จะได้ทั้งหมดกี่กิโลนะครับสำหรับวันนี้ได้ทั้งหมดอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแต้มนะครับ สำหรับหมายตัวนี้นะครับ เป็นหมายธรรมชาตินะครับ เป็นหมายของอ่างห้วยน่านนะครับ บริเวณรอบๆของอ่างนะครับ วันนี้ครับจะได้ทั้งหมดกี่กิโลสำหรับหมายนี้นะครับ เป็นหมายธรรมชาตินะครับ อ่างห้วยน่านนะครับ
ตัวใหญ่ขนาด
คือกะ
เป็นสองโลกันนี่ตัวหนึ่ง
เออ
เอ
คือกะเอา
อยังคือ
เอาช่างพอได้กี่
หมดยังไหม
ช่างมดเนี่ยมดเปเนี่ย
อย่างมันเลย จัดไป
โอ้ย
เดี๋ยวได้เราไปห้าตู้
จะมากิน
เดี๋ยวอาทิตย์หน้า ในตู้ไว้
<coughs> เอาขึ้นใส่ เอาขึ้นใส่
หน้าแดงนี่
สามตัว
เจ็ดตัว
หน้าแดงก็ได้มั้ง หน้าแดงก็ได้มั้ง
เออหน้าเนี่ยหน้าเนี่ยเออ
แล้วผม
หนึ่งสอง
สิบ เก้ากิโล
น่ะ
เก้ากิโลหักออกก็จะเหลือประมาณเก้าโล
เออเก้าโลไป
ก็รู้ ก็รู้แต่นั้น
เก้าโลสี่
ประมาณสาม
ประมาณเก้ากิโล
อันน่ะเดี๋ยวประมาณเก้ากิโล
ขายน่ะเจียงให้ตัวกะ
ก็บ่ขายอ้าคือเนาะ
ยังคือ
ไปเลย
โอ้ขันได้บัดนั้นเนาะ
นะ
ลงเปลงกะ คืองานลง
ลองลองลองตัวช่างตัวนี้พอดิ กิโลปลายแล้วก็กิโลสี่
โอ้โลซีตัวนี้ต้อง
โลซีเหมือนกัน
นี่ตัวนี้ตัวนี้ต้องใหญ่ ตัวนี้ใหญ่กว่า
ตัวนี้ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ก็ตัวลุ่มนะ มันจะไปเก่งกะ เออนี่โลหก
โลหกเออตัวนี้ใหญ่แต่นะ
เจียตาหน้า ตัวนี้นี่
ตัวนั้นมันน้อยน้อย
โลไปทั้งนั้นเลย
เจ็ดตัว นี่โล
โลสี่
สี่เหมือนกัน
พ่อปั่นง่ายๆมาเนี่ยตัวนี้ อย่างคือ
ตัวลุงมันตัวลุงตัวน้อย
ตัวน้อยนี่น้อย
นี่
นี่ประมาณกึ่งโล
เออโล
โอ้แปดขีดเหรอ
หนึ่งร้อย
พลาด พลาดพลาดจนได้
ตัวนั้นอ๋อพิการ
โอ้
บาไปเออแน่ง
พิการอย่าง แน่งพิการแน่ง
ถุงมา
จะเอาตัวได้ขายกิโลละได้
นี่
นี่โล
กิโลโลพอดีเลย
เป๊ะเลย เป๊ะเป๊ะ
นี่ขายตัวนี่
นี่
คุ้มมันนี่คุ้มก็
คุ้มมาก
คุ้มมาก
อันนี้
คุ้มอากาศที่หนาว
คุ้มคุ้มสุดๆวันนี้นะ
นี่โลสอง ถ้าโลไปโลไปข้างหน้านี่ตัวนี้แปดขีด
แน่งนั่นเขาไปคว้างขยะนั่น
ไหน
แน่งที่มันได้นักๆกันเขาไปคว้างขยะเอามาใส่เอานั่น
แน่งหมัน
เขาไปคว้างขยะหมู่หก
เสียดายมันเนาะแต่มันดีไงเขาขี้ข้าน
เขาถ้าจะบ้ามันบดีก้าเออมันยาวก็เลยไปใส่ได้ฮะ
เอาตัวโลก่อน
ได้เป็นห้าหกตัวแน่งขยะ
เอาตัวนี้เนาะ
เจ็ดสิบสอง
โอเคสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับผมนะครับวอนห้วยปลาไหลนะครับ ขอบคุณครับ
เลี้ยงแบบสวยเลย ใหญ่ๆทั้งนั้นใส่โลไป